หนึ่งความจริงพลังแห่งคำพูดทำให้ชีวิตรวยขึ้นที่ไม่มีใครบอกคุณนะคะ ก็เกิดมานะคะ เราก็มักจะได้ยินนะคะคำพร่ำสอนนะคะของบรรพบุรุษนะคะที่บอกว่าต้องประหยัดเงินนะ เงินทองเป็นของที่มีอยู่อย่างจำกัด เงินทองหายาก เงินทองกว่าจะหาได้ลำบาก พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ท่ามกลางความลำบาก เราต้องอดทน เหงื่อต้องไหลก่อนถึงได้เงินนะคะ มือต้องแตกก่อนถึงได้เงิน ชีวิตเราต้นทุนน้อยต้นทุนต่ำ คำพูดเหล่านี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นในครอบครัวตลอดเวลาเลย ซึ่งนี่คือหนึ่งความจริงของพลังคำพูดที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ แล้วคนที่พูดเนี่ยก็มีอิทธิพลทางใจคุณด้วยนะคะ เช่นเป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นบรรพบุรุษ เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือเป็นคนที่คุณเคารพนับถือ มักจะพูดบ่อยๆ แม้กระทั่งไม่ใช่คนในครอบครัวก็มีความคิดและพูดแบบนี้ ซึ่งความลับตรงนี้ เคล็ดลับตรงนี้ก็คือ พลังคำพูดค่ะ ทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้น รวยขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เพียงแค่เราเนี่ยพูดซ้ำๆกับตัวเองว่าเราเป็นคนที่ลำบาก ยากจนหาเงินยาก ชีวิตก็จะเป็นไปตามนั้น ในขณะเดียวกันพลังคำพูดของเราเนี่ย พอเราพูดว่าเราเป็นคนที่หาเงินเก่ง เงินทองหาง่าย ชีวิตฉันดีนะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา มักเป็นคนโชคดีดวงดี ได้รับอภิสิทธิ์ดีๆบ่อยๆ คุณก็จะมีชีวิตโน้มน้าวไปตามพลังคำพูดของคุณเหตุใดพลังคำพูดถึงทำให้คุณเนี่ยมีสิ่งต่างๆสร้างสรรค์ขึ้นมากมายก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ก็เพราะว่ากว่าที่มนุษย์เนี่ยจะพูดอะไรออกมาได้ จะต้องมีการคิดซ้ำๆก่อนว่าสิ่งนั้นมีแนวโน้มจะเป็นจริง เมื่อคุณคิดซ้ำๆภายในใจคุณเนี่ยก็มีความเชื่อ เมื่อมีความเชื่อเชื่อคุณถึงพูดออกมาว่าคุณต้องการอะไร จากนั้นเมื่อคุณพูดออกมา คุณกำลังเปล่งประกาศนะคะบอกตัวเองนะคะว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนแบบนี้ เราจึงทำการทำสัญญาประชาคมโดยการลงมือทำตามสิ่งที่เราพูดนั่นเอง แล้วในที่สุดเนี่ยคุณก็มีเงินเพิ่มขึ้น รวยขึ้น โอกาสทางการเงินมากขึ้น แม้กระทั่งคนที่มักพูดกับตัวเองว่าฉันมักได้รับอภิสิทธิ์ดีๆเนี่ยเขาไม่ต้องแทรกแถวนะคะ แต่มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยเชิญไปอยู่ข้างหน้าสุด หรือคนที่บอกว่าเฮ้ยชีวิตฉันไม่มีอะไร มันก็มักจะไม่มีอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดว่าชีวิตไม่มีอะไร ชีวิตลำบาก ชีวิตแย่เนี่ยยิ่งง่ายเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็ชีวิตลำบากไง แต่คนที่ใช้พลังคำพูดในการที่จะสร้างสรรค์ตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จกลับเป็นคนที่ต้องทุ่มเท แล้วทำอะไรอย่างจริงจัง ในที่สุดเขาก็เลยได้ในสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังคำพูดสำคัญมาก ไม่ว่าเราจะตะโกนสาปแช่งใคร หรือว่าคุณกำลังพร่ำบ่นถึงตัวเอง คุณก็กำลังทำให้ชีวิตของเราเป็นแบบนั้น วิธีการคิด วิธีการพูด วิธีการทำของเรากับตัวเองและคนอื่นก็คือชีวิตเราค่ะ ชีวิตเราไม่เคยมีของเล่นนะคะ เราบอกว่าเฮ้ยเราพูดเล่นๆนะถามจริงๆว่าเราพูดเล่นๆทำเล่นๆเรายืมชีวิตมาเหรอนะไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดเล่นหรือทำเล่น คุณกำลังใช้เวลาชีวิตจริงๆ คุณกำลังใช้ร่างกายจริงๆของคุณอยู่ คุณกำลังใช้จิตวิญญาณของคุณอยู่ในการที่จะขับเคลื่อนตัวเอง ไปมีเงินเพิ่มขึ้นเป็นเศรษฐีนะคะ หรือว่ายินดีรับเงิน สิบสอง ล้านบาทมาแบบไม่ต้องมีเหตุผล เพราะฉะนั้นพลังคำพูดสำคัญมาก ใครนะคะที่เคยโดนกรอกหูบ่อยๆ ถึงสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เขาก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนั้น เช่น เด็กที่เรียนเก่งเนี่ยนะคะ ถ้าโดนพูดทุกวันเลยว่าเฮ้ยแกมันไม่เก่งหรอก แกมันไม่มีความสามารถ เด็กคนนั้นที่มีศักยภาพก็จะค่อยๆลดความเก่งของตัวเองลง เพื่อทำให้คำพูดสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง โหน่ากลัวมากค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลโกรธมากเลยนะคะ ถ้านั่งข้างใครแล้วมานั่งบ่นว่าเฮ้ยเงินไม่เข้าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมคำพูดของเขามันเข้าหูเรา มันกลายเป็นความเชื่อเรา แล้วทำให้เราพลอยไม่มีเงินไปด้วยค่ะ โอ้อันตรายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปากเรากินพริกกินเกลือจะพูดอะไรเป็นจริงเสมอ พูดเล่นเป็นจริง พูดจริงเป็นจริง เพราะเราใช้ชีวิตจริงๆของเราอยู่ค่ะ และนี่คือสิ่งที่ไม่เคยมีใครบอกคุณว่าคำพูดตั้งแต่ต้นชีวิตมาถึงปัจจุบันเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่ทำให้เกิดแรงขับดันที่ทำให้เรารวยขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลองไปคิดให้ดี อย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ล ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลค่ะ ลองไปปรับใช้ดูในการที่จะคิดสุดโต่งด้านมีเงิน แล้วก็คิดบวกกับชีวิตตัวเองเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมพูดนะคะ ชื่นชมตัวเองบ่อยๆว่าคุณหาเงินเก่ง เงินเพิ่มขึ้น ฉันเป็นคนโชคดี แล้วชีวิตเราก็จะค่อยๆคล้อยตามพลังคำพูดที่เราพูดออกมานั่นเองค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณการกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตา แล้วก็แชร์ออกไปนะคะ แล้วเอาไปทบทวนดูค่ะว่าทั้งชีวิตเราเนี่ยส่วนใหญ่เรามักพูดบวกหรือพูดลบเกี่ยวกับชีวิตตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนทิศทางซะว่าวันนี้คุณตัดสินใจว่าอยากจะมีชีวิตในทิศทางแบบไหนนะคะ แต่อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าคุณมีเงินเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านแน่นอนนะคะ ขอทุกคนนะคะมีเงินเข้านะคะ สิบสอง ล้านบาทแบบไม่ต้องมีเหตุผลกันทุกคนเลยนะคะ โชคดีค่ะ